ก็ เอานกใหม่มาหัดต่อนะครับ วันนี้อากาศมันดีนะ ก่อนหน้านี้ที่ผมไม่ได้ลงคลิปไป 2-3 วันหลายวันเนี่ยที่ผ่านมาเพราะว่า ฝนมันตกนะครับ อากาศช่วงนี้ฝนมันตกแล้วผมก็ป่วยเลยอะนะครับไปตากฝนเพราะว่าก็พานกไปต่อนี่แหละแล้วก็ ไปติดฝนนะครับก็เดินกลับบ้านขับรถกลับบ้านตากฝน ป่วย นะครับวันนี้ก็แดดออกก็เลยลองเอานกใหม่มาหัดต่อดู นะครับ วันนี้ได้มา2แต้ม ก็แขวนที่เดิมอะ <laughs> นะครับแขวนที่เดิมนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ขึ้นไป บนสวนเพื่อนนะครับ แล้วก็ พอดีว่า นาทีของคลิปนะครับมันเร็วเกินไปนะผมก็เลยไม่ได้ลงคลิปนั้นแต่เดี๋ยวผมลงให้ดู นะครับ ก็ไปได้มาตอนนี้ก็ชำอยู่ยังไม่ร้องเลยนะ แป๊บเดียวนะครับไปแขวนไม่ทันได้ร้องก็ ลงก่อน นะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นนกอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้เนี่ย ไปแลกกับน้องท่านหนึ่งมานะครับเป็น FC แถวบ้านนี่แหละนะครับ ก็ไปเจอกันนะ แล้วก็ผมก็เลย เขาจะมาต่อนกที่บ้านผม นะครับน้องเขาจะมาต่อแล้วผมก็ได้พูดคุยนะครับก็ไปถามเรื่องนกนี้แหละนะครับ ก็น้องเขาบอกว่าแถวบ้านก็มีเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ร้องดีนะ ผมก็เลยบอกว่าเอาแบบนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างเนี่ยค่อยไปนะครับแต่ก็ตอนนี้ไม่มีเวลา ก็เลยเอานกเสียงที่ผมคัดไว้นะครับ2ตัวนะ เอาไปแลกกับน้องเขาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มี นก ปลาหลอดเหลืองหัวจุกดำก็เอาไปให้น้องเขา3ตัวนะครับก็ไปแลกกับตัวเดียว นะ น้องเขาได้นกเพิ่งได้มาใหม่นะครับตัวนี้ไม่เคยพาเข้าป่าแต่น้องเขาบอกว่าร้องแล้วนะครับเพลงยาว นะ ผมก็ไปตอนเย็นนะไม่ได้ฟังหรอกนะครับไม่ได้ยินเสียงน้องเขาก็แฝนให้ดูนะครับกะว่าอยากให้ฟังเสียงแหละ แต่ผมไปก็ไม่ได้ยินเสียงมันหรอกนะครับเพราะว่ามันเย็นแล้วนะครับ ผมก็ไปยืนดูนะครับก็เห็นว่ามันเหมือนจะปรับสภาพในกรงได้ดีก็คือเนี่ยมันนิ่งมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่บินเอาหน้าชนกรง จริงๆแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเพราะไม่เพราะนะ คืออยากได้เสียงนกถิ่นแปลกๆนะครับแต่บังเอิญคือตัวมันเล็กนะครับตัวมันเล็กผมก็เลยเอามาเลย นะครับเพราะว่าผมเล่นนกสไตล์ตัวเล็กๆหางสั้นๆนะครับตามที่ผมเคยบอก นะครับ ไปเห็นปุ๊บก็ไปยืนดูก็เห็นมันตัวเล็กนะ ตัวเล็กแล้วก็หางก็สั้นนะครับก็เลยเอามาเลย ก็ไม่นึกว่ามันจะร้องนะครับก็เลยบอกน้องเขาไปว่า เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับ นกนี้แหละตัวที่เอามานี่แหละเดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วน้องเขาบอกว่ามันร้องแต่ที่บ้านครับมันเพิ่งเปิดดอกที่บ้าน นะครับแต่ว่าเข้าป่าเนี่ยไม่แน่ใจว่าร้องหรือเปล่าผมก็เลยพาไปประมาณ 2-3 วัน หลังจากที่เอามาแล้วก็อีกวันหนึ่งผมก็พาไปเลย มันก็ร้องนะครับร้องบ้างไม่ร้องบ้างแต่ก็ร้องอยู่ นะครับ แต่ว่านกเนี่ยพาไป3ที่นกมาทั้ง3ที่เลยนะแต่ไม่ลง <laughs> มันเหมือนแบบว่าดึงไม่ลงนะครับผมก็เลยเอะใจทีนี้ผมว่า อะไรแปลกนะครับ สรุปแล้วก็คือมันเป็นที่นกป่านะครับไม่ได้เป็นที่เจ้าตัวนี้นะ นกมาก่อนหน้านี้3พาไปทั้ง3ที่อ่ะนะครับ3สถานที่ก็มาทั้ง3เลยแต่ไม่ลงนะมาร้องอยู่ไกลๆมาเหมือนจะลงเนี่ยก็ไม่ลงนะครับแล้วก็บินไป ก็เป็นที่นกป่าวันนี้ผมก็เลย พอหลังจากนั้นเนี่ยฝนมันตกนะครับผมก็เลยหยุด เนี่ยวันนี้แดดออกนะครับ แต่ก็มีท่าทีเหมือนจะตกอยู่นะครับ ก็เลยพามาต่อดูพามาซ้อมดู นะครับ เนี่ยก็เลยแขวนไว้ที่เดิมเลยข้างแม่น้ำข้างห้วยนะครับได้มาเป็นนกแก่ตัวหนึ่ง นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นลูกเสือปีที่แล้ว นะครับเพราะว่าอ่อนมาก นะ ก็น่าจะรุ่นเดียวกันละ เนี่ยให้ดูเปรียบเทียบให้ดูระหว่างนกแก่นะครับกับ ลูกเสือ เห็นความแตกต่างหรือเปล่า อุ้ย โดนดุว่ะตัวนี้ <laughs> เห็นความแตกต่างไหม น่าจะเห็นแล้วนะว่าตัวไหนนกแก่ตัวไหนลูกเสือเห็นไหม เดี๋ยวผมให้สังเกตดูก่อนนะครับ ดูหาง คุณดูปลายหางดิดูหางดิ แล้วดูขนหน้านะครับ ตัวมันเล็กอยู่แล้วนะครับ เพราะมันยังเป็น ประมาณลูกเสือลูกนกประมาณนั้นนะครับยังเป็นนกหนุ่มนะยังไม่ถึงนกหนุ่มเลยตัวนี้ ส่วนตัวนี้นกแก่ มาให้ดูขนหน้าเห็นไหม แตกต่างกันไหมนกแก่ดูหน้าผากดิ แล้วดูหางดิ หางเนี่ยจะไม่เหมือนกันแล้วล่ะ เห็นไหม คือสังเกตดูง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ให้ดูความยาวของมันนะ ให้ดูขนของมันอะขนหางแล้วก็ก้านหางเห็นไหม ขนหางมันจะ เนี่ยมันจะแข็งหน่อยนะครับมันจะหนามันจะแข็งแข็งหน่อยตัวนี้มันจะ เล็กนะครับมันจะบางๆขนมันไม่ค่อยถี่แล้วก็ขนหน้ามันจะเยอะ ส่วนลูกเสือลูกนก นะครับ นกหนุ่ม นะมันก็จะประมาณนี้นะครับแต่มันก็เป็นบางตัวนะดูตัวนู้นนะ ตัวนู้นก็น่าจะเป็นลูกเสือปีที่แล้วนะครับของน้อง ก็ถือว่าโอเค นะครับ ก็ ดึงนกลง อุ้ย ก็ น่าจะเป็นตัวเมีย ตัวเมียถิ่นนี้ร้องด้วยนะครับ เป็นถิ่นที่แบบ ดุอะตัวเมียร้องแบบ เหมือนจะมีเพลงอะจะเป็นเพลงเลย นะครับแต่ไม่ลงนะ โอกาสลงเนี่ยน้อยมากนะก็น่าจะเป็นคู่เจ้าพวกนี้แหละเพราะผมยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย ก็แขวนไว้ที่เดิมนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยมันไปนะ ปล่อยมันไปเพราะว่าเดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับ ก็เอามันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราต่อมันนะครับแล้วก็ปล่อยมันไปเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะกลับมาลงอีกถ้าตัวที่กล้านะครับแล้วก็มันจะทำให้นกของเราเนี่ย บางตัวมันอาจจะกลัวนะครับกลัวแล้วทีนี้ มันไม่ร้องแล้วนะครับเพราะถ้าตัวนี้มันยังอยู่ประมาณนั้นดูดิ โอ้โหนกเนี่ยตัวนี้นกแก่นะ ดูลูกเสือ ลูกเสือปีแล้ว ปีนี้ข้ามมาก็ยังอ่อนอยู่เลยนะ น่าจะเป็นนกหนุ่มได้แล้วแหละแต่ขนแบบดูยังเป็นนกอยู่แต่เนียนนกแก่นะ มันจะไม่เหมือนกันนะครับก็สังเกตเอาง่ายๆแล้วตัวนี้ก็เป็นตัวนกตัวใหญ่ตัวใหญ่ผมไม่ค่อยจะเลี้ยงอยู่แล้ว แต่มันก็เป็นบางตัวนะนกแก่บางตัวที่บ้านก็มีนะครับตัวใหญ่ ก็คือเอาไปก็คือมันร้องเลยอะประมาณนั้นก็เลยเก็บมันไว้ นะครับ แต่ถ้าตัวไหนเอาไปนกแก่เนี่ยถ้าตัวไหนไม่ร้องก็คือไม่ร้องเลยนะครับเอาไปก็เสียเวลา นะมันร้องยากแต่กินง่ายนะครับ ส่วนในพวกเนี้ย มันเคลียวง่ายเปิดดอกง่ายแต่กินยากนะครับสลับกัน ตัวนี้ก็ต้องหัดไปเรื่อยนะครับ ก็ เดี๋ยวลงคลิปเสียงให้ดูด้วยนะครับหลักที่ผมไปแต่ก็ไม่มีนกมานะครับแล้วก็หลักนี้นะได้ยินเสียงร้องอยู่แต่แต้มที่สองไอ้แต้มแรกนี่ไม่ร้อง ก็เลยแขวนไว้ที่เดิม นะครับ <coughs> แล้วก็ มีพี่ๆนะครับถามมาว่า นกเนี่ยเราชำนกใหม่กันยังไงนะครับชำนกใหม่ยังไงให้มันร้องนะเพราะว่า อาจจะมีหลายท่านนะครับที่ ชำนกเนี่ยชำนานๆแล้วนกก็ยังไม่ร้องเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเนี่ย ใช้คำว่า ปรับสภาพดีกว่านะบางตัวมันปรับสภาพกับกรงนะครับหรือว่ากับคนกับเราเนี่ยนะครับ ไม่ได้ประมาณนั้นนะครับ ปรับสภาพไม่ได้ก็คือมัน ไม่ชินนะครับพอมันมาไปอยู่มันเปลี่ยนสถานที่แล้วมันไม่ร้องแต่พออยู่ในป่าในถิ่นของมันเนี่ย มันร้องนะครับมันเล่นมันโอ้เพราะ นะครับคืออยากได้ประมาณนั้นแต่พอเอามาในกรงแล้วมันก็ไม่ร้องนะครับมันเป็นที่นก บางตัวก็คือตัวที่ปรับสภาพ ปรับสภาพได้ดีก็คือ ไม่ว่าจะไปอยู่ตรงไหนมันก็ร้องนะครับก็ เหมือนกับประมาณว่าเป็นนกต่อประมาณนั้นแหละนะครับพอเวลาเราเอาไปชมเอาไปชำ <laughs> ลิ้นพันแล้วพอเวลาเราไปชำเนี่ยนะครับ มันก็จะร้องในกรงนะ เวลา หรือว่าไปหัดต่ออะไรประมาณนี้นะครับนกพวกนั้นเนี่ยคือนกที่ปรับสภาพได้ดี นะครับส่วนนกตัวไหนที่เอาไปชำโอ้โหเป็นปีแล้วนะครับ หรือว่า 2-3 เดือนขึ้นไปเนี่ยยังไม่ร้องยังไม่ได้ยินเสียงเลยเนี่ย นะครับอันนั้นเนี่ยคือ ใช้ไม่ได้นะครับไม่ผ่านเอาเป็นว่าใช้ไม่ได้ปรับสภาพไม่ได้ นะครับตัวแบบมันอาจจะมีเสียงแหละนะครับอาจจะมีเสียงเล็กน้อย นะครับแต่ก็ไม่ร้องออกมาเป็นเพลงเหมือนในป่า นะครับตัวแบบนั้นเนี่ยคือ ถ้าหานกได้ก็คือเปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยนะครับ เปลี่ยนไปหานกตัวใหม่ได้เลยแต่ถ้าหาไม่ได้ก็ หรือว่าซื้อมาเนี่ยนะครับก็เลี้ยงไว้ก็ได้นะครับเผื่อวันหนึ่งเนี่ย มันอาจจะมี คู่ซ้อมนะครับคู่ซ้อมก็ ประมาณว่า เผื่อวันหนึ่งเราอาจจะได้นกที่ร้องมาตัวหนึ่งนะครับแล้วมันก็อาจจะพาเจ้าตัวที่ไม่ร้องเนี่ยร้องตามไปด้วย นะครับ ประมาณนั้นเลย มันโยนเพลงกันนะครับ เมื่อกี้ ตัวเมียร้องดีมากเลย ยินเสียงตัวเมีย <coughs> ไป เรา มันใกล้จะถึงเวลาเดี๋ยวขอจับก่อน มันใกล้จะถึงเวลา ฤดูผสมพันธุ์แล้ว นะครับ ก็ อันนี้ผมก็ต่อทำคลิปไปเรื่อย จริงๆแล้วผมพอเดือนกุมภาผมก็ปลายเดือน กุมภาผมก็จะไม่ต่อแล้วนะ ก็จะไปเดินก็พานกไปนี่แหละนะครับพานกไปด้วยแต่ว่าจะไปเดินดูนะครับเดินดูว่า นกมันทำรังตรงไหนบ้างนะครับประมาณนั้น โอ้ จริงๆแล้วเนี่ยโอ้ย พวกนี้มันสวยนะครับนกแก่เนี่ยมันจะสวยกว่า แต่ว่ามันจะร้องยาก แต่ถ้าตัวไหนที่อุ๊ยโอ้ยเจ็บจริงอันนี้ ไอ้ อุ้ย แต่ถ้าตัวไหนที่มัน ร้องก็คือเต็มเสียงเลยมันจะไม่สำนวนไม่อะไรเลยก็คือเปิดเต็มดอกเต็มคำมาเลย นะครับ แต่ถ้าตัวที่ไม่ร้องก็ โอ้โหชำนาญอะ ชำนาญมากนะสำหรับนกแก่ แต่ผมเนี่ยชอบนกแก่นะ แต่ถ้าเป็นนกแก่ตัวเล็กๆอ่ะยิ่งชอบเข้าไปใหญ่ แต่ต้องเอาให้มันร้องด้วยนะครับถ้ามันไม่ร้องเนี่ยก็ เหมือนเดิมอ่ะนะปล่อยเหมือนเดิม เพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะเลี้ยงไปทำไมเราเลี้ยงนกชนิดนี้ก็ ไม่ได้เน้นให้ความสวยงาม แล้วก็ฟังเสียงนี่แหละ จะออกมาก่อน <coughs> ก็เดี๋ยว จะให้ฟังคลิปเสียง ไปด้วยโอ้ยปล่อยดิ ดูขาก่อน นกแก่แล้วนะครับขาใหญ่มากตัวใหญ่นะครับขนก็สวย แตกต่างจากอีกตัวหนึ่งนะครับ ไป ปล่อยให้มันกลับไปอยู่กับ ตัวเมีย คู่ของมัน ไม่รู้มันจับคู่หรือว่าเป็นคู่ของมันแล้วเนี่ยเมื่อกี้มันร้องอยู่แถวนู้น ไปดู มีเหยี่ยวด้วยนะ ไปทางนู้นเฉยเลย ส่วนตัวนี้ก็ เป็น <coughs> ยังเป็นวัยรุ่นนะครับ นกลูกเสืออยู่ นะครับก็ ขาอะไรยังแววอยู่นะครับยังไม่มีแข้งที่ ท้อออกไปเลยนะครับ ยังไม่ถึงขั้นนกที่เป็นวัยรุ่นนกหนุ่ม ตัวนี้จะเอาไปชำนะครับ ก็ตัวเล็กๆสไตล์แบบนี้ <laughs> ไม่ต้องห่วง ไม่นานนะครับไม่นานนะปล่อย <laughs> ไม่ใช่ไม่นานไม่ร้องนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ นกใหม่ตัวนี้นะ ก็อยากจะบอกน้องว่าร้องนะร้องแล้ว นะครับเดี๋ยวได้เห็นคลิปมันแน่นะครับเพราะว่าผมก็ กะว่าจะมีทริป จะไปต่อต่างจังหวัด นะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะไปวันไหนนะครับก็ รับปากเขาไว้แล้วนะครับบอกเขาไว้แล้ว ก็เขาบอกว่านกร้องดีมากนะครับไม่รู้ดีของเขาหรือดีของผมมันเหมือนกันหรือเปล่า นะครับแต่ถ้าตรงเคมีกันเนี่ยก็คือโอเคอะนะครับน่าไป นะ ก็ตัวนี้ก็เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะ ถือว่าโอเคนะดึงนกลงนะครับ ผมอะคาใจนะครับมาตั้ง3คู่ นะ ไป3หลักมาทั้ง3แต่เอาไม่ลงสักหลักนะครับก็เลยคาใจก็เลยวันนี้ก็เลยจัดเลย นะครับจัดที่เดิมเลยไม่ไปไหน2แต้มนะครับเพราะว่ามันมี นก หลายคู่นะครับแต่ว่ามันมาอยู่ริมน้ำแล้วก็มันบินหากินอยู่ นะครับก็มาลง2คู่ โอเค อันนี้ผมถ่ายให้ดู นกที่ผมเลือกนะครับ <coughs> ที่ได้มาเมื่อวาน นะครับที่ได้ตัวแก่ กับ <coughs> ตัวนี้นะครับลูกเสือ นะครับ ก็ที่เมื่อวานเลือกปล่อยตัวแก่ไปแล้วก็เอามันมาชำ นะครับ วันนี้ก็ เริ่มร้องแล้วนะครับเริ่มร้องตั้งแต่เช้าอ่ะแต่ว่า ตอนเช้าอ่ะผมถ่ายมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับมันมองไม่ค่อยเห็น แล้วตอนนี้เป็นช่วงบ่ายผมก็เอานก กรงหัวจุกนะครับ อันนี้เป็นรอบของนกกรงหัวจุกอาบน้ำนะครับแล้วก็มันมาแขวนที่เดิมนะครับของเมื่อวาน เริ่มมีเสียงเริ่ม ที่จะเปิดดอกนะครับแต่ว่าผมคิดว่าเพลงมันน่าจะ ยังไม่เต็มนะยังเปิดครึ่งๆกลางๆแล้วก็เสียงก็ ยังเปิดไม่เต็ม นะเริ่มมา นะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับวิธีชำนกนะครับ ชำนกเลือกนกเนี่ยตอนแรกนะครับตอนแรกเลือกนกเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลือกได้นะครับ จากที่เราไปต่อมาเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ แล้วเรื่องการชำเนี่ยมันไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับมันอยู่ที่ตัวนก นะ7 วันที่ผมชำเนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรกับมันมากเลย นะครับก็แค่ ใส่กล้วยใส่น้ำนะครับให้มันได้กินกล้วยนะครับใส่กล้วยใส่น้ำแล้วก็ แขวนชำไว้ที่เดิมนะครับที่เดิมทั้ง7 วันเลยนะครับ ตั้งแต่เอามันมานะครับหาที่แขวนนะ จะแขวนตรงไหนก็ได้นะครับที่มันแบบ มันอยู่ตัวเดียวนะ ให้มันอยู่ตัวเดียวนะครับแล้วก็แขวนทั้ง7 วันเลยนะครับในการชำในการคัดของผมเนี่ย แต่ถ้า7 วันแล้วเนี่ยบางตัวมันอยู่ที่เดิมมันก็ไม่ร้องนะครับ เปลี่ยนที่มันก็ไม่ร้องอีกนะครับตัวแบบนั้นก็คือปล่อยได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ชำแบบนี้นะครับไม่เกิน7 วันนะครับ ส่วนใหญ่มันอยู่ที่นกมากกว่ามันยังไม่ได้อยู่ที่เรานะครับพอหลังจาก7 วันไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่เราแล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหัดอาหาร นะครับการให้วิตามินนะ หรือการดูแลอาบน้ำนะครับหัดให้อาบน้ำอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละ มันอยู่ที่เราชำแล้วนะครับ7 วันเนี่ยยังไม่ถึงว่ามันอยู่ที่เรานะครับอันนี้มันอยู่ที่นก นะเห็นไหม อันนี้ประสบการณ์ล้วนๆนะในการเลือกนกแบบไม่ต้องฟังเสียงก็ได้นะครับ คือเห็นทรงดูตัว คือมองแล้วมันน่าจะเอามาแล้วร้องในกรงนะครับ ก็คือเอามาเลยนะครับ เลือกไม่ยากนะ ผมก็บอกวิธีการเลือกไปแล้วนะครับ ผมเนี่ย ชอบนกแบบสไตล์ตัวเล็กแล้วก็ตัวเล็กเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นตัวเมียเสมอไปนะครับ เอาง่ายๆก็คือถ้าจะให้พูดก็ ตัวผู้ ทรงที่น่าจะร้องในกรงเนี่ยมันจะดูทรงเหมือนตัวเมีย นะครับหัวมันจะเล็กๆนะครับหัวมันกลมเล็กๆนะครับ โอ้ เสียงยังไม่ชัดเท่าไหร่เลย เพลงยังไม่เต็ม ได้อยู่ โอ้ย นี่ครับพอหลังจากที่นะครับนกที่เรา ชำนะครับที่เรามาใส่กรงแล้วมัน เริ่มร้องเริ่มเปิดดอกแล้วเนี่ยนะครับขั้นตอนต่อไปก็ ผมก็จะ ฉีดน้ำนะครับ ฉีดน้ำตากแดดตอนเย็นเหมือนให้มันอาบน้ำตอนเย็นนะครับให้มันอาบน้ำช่วงบ่าย แล้วก็ใส่ยา B12 พรุ่งนี้ก็ เอามาแขวนไว้ที่เดิมนะครับเลี้ยงแบบนี้ปกติ นะครับใครถ้าเกิดว่าตัวไหนที่ร้องแล้วใครจะให้มันหัดให้มันกินอาหารเลยก็หัดให้มันเลย นะครับ พอมันเริ่มร้องตรงนี้นะครับเต็มที่เต็มเสียงแล้วเนี่ยเราก็ลองเลื่อนดูนะครับลองไปแขวน ตรงอื่นดูนะครับ ว่ามันร้องไหมถ้ามันยังร้องเต็มทรงเต็มเสียงแล้วใครหลังจากนี้ใครจะพาไปหัดต่อพาจะ ปั้นเป็นนกต่อก็แล้วแต่พี่ใครจะเลี้ยงไว้ฟังเสียงที่บ้านก็ตามนั้นเลย นะครับ ผมปล่อยนกไปตัวหนึ่ง มันไม่มีกรงใส่เมื่อกี้ เนี่ยแล้วเป็นกรงที่ผมปล่อยหนูไปนั่งร้องอยู่ตรงนู้น มันร้องแล้วนะครับตัวนั้นก็เป็นตัวที่ไปเอามาจากบุญสวนเพื่อนนั่นแหละ แต่เราต้องเลือกตัวที่มัน ร้องจริงๆอ่ะ ตัวนู้นมันยังแอบร้องอ่ะนะครับประมาณนั้นแต่ก็ร้องเต็มเสียงแล้วเพราะมันเป็นนกแก่ นะครับส่วนตัวนี้ก็หลังจากนี้ก็ เลี้ยงปกตินะครับไม่มีอะไรเยอะ นะครับสำคัญตรงที่แค่เลือกนกมาจากในป่านะครับสำหรับใครที่ ชำแล้วนกไม่ร้องนะครับถ้าเกิดว่าสมมุติว่าซื้อมา แนะนำให้ซื้อนกที่มันเปิดดอกแล้วก่อนดีกว่านะครับนกที่มันร้องแล้วนะครับที่เราได้ยินเสียงแล้วดีกว่า นะครับดีกว่าไปซื้อนกที่นกใหม่ที่แบบ ไม่รู้ร้องหรือไม่ร้องเอามาชำ ยังไม่รู้เลยว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ ดีกว่านะครับไปซื้อนกที่มันร้องดีกว่าแต่ถ้าใครที่ต่อนะครับต่อแล้วก็ เลือกคัดมาจากในป่าก็เอามาชำประมาณนี้นะครับเลือกตามสไตล์ที่ตัวเองชอบเลย นะครับตามถนัดเลยนะครับตัวไหนที่เราคิดว่ามันน่าจะร้องก็เอามาชำนะครับ ประมาณนี้เลยนะส่วนตัวนี้ก็ วันเดียวนะครับ วันเดียวร้องแล้วเพิ่งได้มาเมื่อวานนะ เดี๋ยวรู้เรื่องอ่ะตัวเนี้ย <laughs> โอเคสำหรับ พี่ๆอาจจะยังสงสัยนะว่าเฮ้ย เลือกนกเนี่ยผมฟลุกหรือเปล่านะครับฟลุกหรือเปล่าทำไมถ่ายให้ชมได้แรกได้แค่ตัวเดียว ผมมีอีกตัวหนึ่งให้ดูนะครับก่อนหน้านี้ผมก็ปล่อยไปหลายตัวมันก็มีตัวที่ร้องไม่ร้องนั่นแหละ นะครับ ตัวที่ร้องบางตัวผมก็ไม่ได้ถ่ายนะครับเดี๋ยวไปฟังอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็เป็นนกที่ คลิปนั้นที่ผมได้มา ตรงที่มีตัวผู้มา2ตัวตัวเมียตัวเดียวที่ผมบอกว่า ผมพอต่อได้ปุ๊บผมจับนกอีกตัวหนึ่งพอจับนกจะเอาออกแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ดันร้องนะครับ ก็ที่มันมาตัวผู้2ตัวเมีย1นะครับตัวนู้นก็ร้องแล้วตัวนู้นมันร้องเร็วก็เพราะว่า มันมีถิ่นเดียวกันนะครับถิ่นเดียวกันก็คือตัวที่ผมลงคลิปล่าสุดคลิปให้ฟังเสียงนั่นแหละนะครับตัวที่เบิ้ลนะครับมันเป็นถิ่นเดียวกันที่มันเบิ้ลตัวนู้นก็เบิ้ลเหมือนกัน นะครับแต่ยังไม่เต็มนะเสียงถ้าใครฟังเสียงก็อาจจะคุ้นๆนะน่าจะรู้นะว่าเป็นถิ่นไหน นะครับเพราะว่า เสียงเหมือนนาฬิกาปลุกยังอยู่ถิ่นเดียวนะครับ สำหรับนกที่ผมเอามาชำเนี่ยแล้วมันมีน้อยมากนะครับถิ่นนั้น มันเริ่มหายากแล้วเอาประเด็นแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมไปต่อ ที่ได้ยินเสียงผมก็ลองไปต่อดูแล้วมันก็ไม่ลงนะครับเอาเปลี่ยนนกไปแล้วมันก็ยังไม่ลง สรุปก็คือปล่อยมันไปเลยนะครับค่อยไปเอาลูกมันค่อยไปต่อลูกเสือประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปฟังเสียงอีกตัวหนึ่งนะ ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับ อันนั้นมันจริงๆแล้ว ผมไปอัดเสียง มันก็ยังร้องไม่เต็มที่นะมันมีนะมันช่วงที่มันร้องเต็มที่อ่ะผมไม่ได้อัด นะครับก็เบิ้ลอะไรปกติก็พาไปหัดต่อในป่าก็เริ่มร้องแล้ว นะครับสำหรับเจ้าตัวนั้นแต่ว่า มันยังไม่เท่าไหร่นะครับยังไม่เต็มที่ยังแบบมีกั๊กอยู่นะมีกั๊กเสียงอยู่ ก็ การชำนกใหม่นะครับก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับมันอยู่ที่ตัวนกนะครับอยู่ที่ตัวนกมากกว่า นะ ก็ สำหรับเรื่องอื่นนะครับเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปกันเพราะว่าคลิปนี้มันยาวแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ